สวัสดีค่ะ พี่น้องมันอันถ่ายทอดสดอันเน็ตบ่เสถียรเนาะจ้ะเลยถ่ายเป็นวิดีโอเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเอาเสนอหน่อยสิอันนี้เมนูไหนบ้าง
หยังอ่ะ
อันนี้ต้มยำน้ำใส ต้มยำน้ำข้น
ได้เงินหมดเด้อพุ่นน่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอันแนะนำเมนูให้แหน่เด้อจ้ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูบอกค่ะ
จ้ะ
แป๊บ
เดี๋ยวสิพาลูกมากินนี่แหละลูกมา
ตัวแหงมาฟังพี่แบบ มาเด้อคุณเตือนเลย
อันนี้ปากหม้อทะเลหมอกค่ะ
อืมปากหม้อท่านเลยหมอ
ค่ะอันนี้กุ้งสะดุ้งน้ำซุปค่ะ
อันนี้อันนี้กุ้งสะดุ้งน้ำซุปอัน
อันนี้
อันนี้ที่ถืออยู่นี่ล่ะ
เป็นโบราณแห้งค่ะ
โบราณแห้ง
อันนี้ก็เป็นโบราณค่ะทะเล
โบราณทะเลอันนี้อันนี้อะไรนะคะ
เย็นตาโฟค่ะแห้ง
เย็นตาโฟแห้ง
อันนี้เป็นน้ำใสแห้งค่ะ
น้ำใสแห้งแล้วอันนี้กุ้งสะดุ้ง
ทั้งสวนค่ะ
ทั้งสวน
อันนี้เป็นปากหม้อไส้หมูค่ะ
ปากหม้อไส้หมู
อันนั้นไส้รวมอันนี้ไส้กุ้ยช่ายค่ะ
อันนี้ไส้ผักอันนั้นไส้รวมอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเย็นต้มยำเย็นตาโฟ
ต้มยำเย็นตาโฟ
อันนั้นเป็นต้มยำทะเลค่ะ
ต้มยำทะเลน้ำข้น
ค่ะ
เหลือเมนูอะไรบ้างคะตอนนี้หมดแล้วเหลือไหม
หนูบ่รู้หนูไม่รู้บ่ได้ต้องลงเบอร์ข้างในค่ะต้องเบอร์
อืม
พอแล้วพอแล้วยาย
อ๋อ
อ่า
เขาเขาไปปรับเขาได้ยาย
บ่แล้วเข้าใจเพิ่นสิมาปรับ
ลูกค้าได้สั่งของหวานบ่คะไม่ของหวาน
บ่ได้สั่ง
มันสั่งไม่สั่ง
อ๋อบ่ได้สั่งเนาะค่ะ
เป็นคือว่าบ่มีของหวานเนาะ
เอามื้อนี้บ่มีของหวานบ่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามให้
บ่
อืม
มีอยู่แต่ว่าบ่ทันได้สั่งพอดีว่าอั่นนึกว่าเป็นอันเมนูอันนั้นถ้าของหวานก็เดี๋ยวกินก่อนจั่ง
อ๋อ อ๋อมันเป็นของหวานแหละมันแล้วแต่มือว่าเป็นเผือกเป็นมันแหละเขาราดด้วยกะทินะคะ
อ
อืมื
มโอเคนี่ค่ะ
เจ้าไปเบิ่งสวยๆข่อยมาข่อยมา
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อืม
ไล่หยังก่อ
เต็ม
ไร่สุขสมบูรณ์
เต็ม
ไล่สุขสมบูรณ์
เต็ม
แซ่บๆเด้อจ้า
ข่อยบ่ได้อันนี้เอาทายไปคนกินเล่นกินไป
กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่ติ
อืมข้าเขียวเหรอเอาขวดน้ำไปไว้พุ่นเนี่ยน้ำซุปเอามาในตี้ไปไว้หยังไกลค่ะเอาขวดขวดน้ำไปไว้พุ่น
อื้อหือเนาะ
นายกินเพิ่นเลยเหรอยาย
แม่น
เขาว่าคนกินแต่ผักเด้อนี่
อืม พี่น้องเอ้ย
หากินได้
เดี๋ยวกินไปเป็นหยังเปิ้นว่าสิกินเบิด พุ่นน่ะโอ้ย
เพราะว่ามีแค่ร้อย
เอา mini heart หน่อย ยกยกยกถ้วยโซ่หน่อยเร็ว อืม
อร่อยมากค่ะ
เอ้ยพุ่นน่ะ
อร่อยค่ะ
พุ่นน่ะ
ผักค่ะ
<laughs> ผักข้าเขียว
ซูไหม
มาเป็นสวน
ซูไหม
คืออะไรสูไหม
ใส่หมู
โอ้ย เห็นว่าข่อยเว้าซ้ำตมกัน
เพิ่นไปสั่งสำตมกิน
ตำต้มใส่ละ
ส้มตำ
นั่งป่าว่าจะเอิ้นเจ้านั่นล่ะยาย
ตำตุม
อืม
ยายข่อยสิกินแป้งหลายบ่มื้อนี้
ตำต้มนะ
อืม
บ่
เบิ่งข่อยเด้อบัดเดี๋ยว
แป้งบ่อันตรายดอกแป้ง เอา ถอกให้แน่ปะ
ฮะ
ถอกให้แน่นี่
ออก
ถอกตะเกียบ
มา ออก
บ่ได้เอาขาตั้งมาเนาะ
น้ำยางเดียวเนาะ
พี่น้อง อืม อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ แต่ความเผ็ดนี่จัดจ้านมากเลย
นี่นะ
อืม สุดยอดเลย อืม
เป็นยังไงครับ
เสียงมันฟดนี่แหล้ว
แก๊สมันจะไปอย่างมันละยาย
อืม อืม ยายเอิ้นยายเดาเรื่องขับรถมากินนำกัน
ไก่บ่
บ่ไกลดอก อืม
อืมไม่เห็นไหม
ขับรถมาคราวเดียวเท่านั้นล่ะ
เนาะ
อืม
ไปเที่ยวร้านไหนเล่า
หือ
ไปเที่ยวร้านไหนเล่า
แม่มันเด้
เปิ่นอีเลี่ยมเนี่ย เปิ่นซอเนี่ย
มันอยู่ไสอีสอ
ซ้ออยู่อุบลพู้น
ซอกลับมาเลยอ่ะ
บ่
ไผว่า
เอาว่าเดินทางกลับบ้านยนดี
ตอนใดเนี่ย
ตอนนี้หลับมาเจ้า
กลับเดินทางกลับบ้านมื้อเช้า ยังได้สิทันฮอด
ไม่ใช่ ผักแป้น
อืม
อันนี้ผักแป้นนี่เนี่ย
เขาเปลี่ยนเสีย
เอายังไงเอาหยังเอาให้
อืม มันต้องหาหม่องว่างกล่อง ขอขออภัยด้วยจ้ะมือบังกล้อง ก็บ่ได้อีกเนาะ เอาบ่ต้องเห็นหน้าดอก กินให้เบิ่งกับพ่อแล้ว บ่รับสายติ
บ่
อืม อืม
ในสวน
อืม
แซ่บๆจ้า
โอ้คือถอดดุ
เสียบมา
อืม
มันชามเลยน้ำซุปเด้ ลืมเด้อ
อืม
ขอบคุณครับ
กินยังน่ะคือเป็นอีเมลเหรอ
น้องจ๋าขอน้ำซุปอีกถ้วยหนึ่งค่ะ น้ำซุปเพิ่นให้บ่ครบ
น้ำซุปอ๋อแบบ
อืมซุปเนี่ย ซุปแบบบ่มีพริกเนี่ยอืม
แบบแห้งอ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อืม ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเพิ่นสิมีน้ำซุปให้พร้อมเลยค่ะพี่น้อง อืม อืม น้ำซุปเพิ่นก็หอมแซ่บเนาะ อืม อร่อย
ห้องน้ำอยู่ทางไหนน้อ
ถามเพิ่นตัว
ถามคุยถามถามกินแล้วคือเอาออกแล้วค่ะ
ปี อากาศเย็นปี ห้องน้ำด้านไหนครับ
อืม
ไปเปิดไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเด้อ
สิสั่งไปส่งไอ้เพื่อย่าอยู่สิสั่งไปส่งพะนะ
เขาไปส่งสิ
บ่ เฮานี่ล่ะเอาไปเอง <laughs> อันนี้มีบริการส่งไอ้สั่งกลับบ้านได้บ่คะ
สั่งกลับบ้านได้ค่ะ
อืม
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอช้อนอันนั้นได้บ่ช้อนสั้นไหม
ช้อนสั้น
อืม ข้อยก็เว้าอีสานใส่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เว้าไทยใส่ข้อย ยำเบ้อยำกรอบๆเด้อ อืม
แซ่บหลาย
เสียงกรอบไหม
มันอยู่ในนี่เด้อจ้ะ
บ่
แม่นบ่
แม่นบ่ บ่เห็นขอโทษหลายๆ
แม่นจ้ะมีอยู่ในนี่บ่เป็นหยังจ้ะ
มันสดหมดตัว
อืม นี่บ่ทันได้ซิมพออันเลยได้นี่บ่ทันได้ซิมกันอยู่นี่
เปลี่ยนได้สิอย่างเนี่ย
อืม มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลาน
เอิ้นยายหวีนะเร็วยายหวีนะ ช้อนตักเลยยาย
หึ
บอกยายติ๋ว
ไปป้าติ๋วถึกเลขก่อนจั่งสิพาป้าติ๋วมาอีก
อยากหัวว่ะ
ข้าวจะโบกไอ้ไม่นั่นมากินเนาะ โอ้โหแม่นบ่
บ่เขาเพิ่งเปิด
อืมเพิ่งเปิดนะไอ้เป็ด
เพิ่งเปิดได้เดือนกว่า ลูกเราเมือแล้ว
ติ
เออ
มันก็ยังว่ามันจะเพิ่งเปิดเดือนกว่ามันยังบอกว่านี่
อืม แต่เป็ดมากินก็สิเดือนกว่าๆนี่ตั่ว ลูกเราก็มาสิงหาเนาะ บ่มีฮอดเวลาสิไปไสเนาะป้า เบิ่งพี่น้องหมูคำใหญ่ใหญ่
ปวดอยู่คือว่ากินเบียร์นำผู้โดยสารนะ
ฝากเยี่ยมคนป่วยแหน่เด้อล่ะ ฝากเยี่ยมคนป่วยแหน่เด้อ อืม เออ นั่นล่ะ มื้อนั้นปีนั้นเห็นก็จั่งซั้นล่ะ ยืนเมาสะลึมสะลืออยู่ อืม ขาวอีกต่างหากติ โอ้ อั่น ปลาลอก็เฝ้านั่นบ่ เฝ้าเพิ่นนี่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่นี่ อืม เดี๋ยวมีโอกาสเอื้อยสิแวะมาดู๋ดู๋ มื้อนั้นก็บ้านหนองไผ่มาบ่แม่นติ ไอ้กำ ปล่อยกำพวกอั่น ก็นี่ล่ะเห็นเขาลงล่ะเอื้อยก็เลยว่าเอ้า
น้อง น้องสุรินทร์นั่นเขามากิน
โอ้ มาถูกทางอยู่เนาะ มันหมานปังปังกว่านี้เด้อ รวยแล้วรวยอีกอยู่หั่นล่ะ หึ ช้อนตักเอาเนาะมันจั่งสิได้เนาะ
อิหยังล่ะ
มันใส่มันทะลัก ใส่ทะลักสมชื่ออีหลีป้า คำใหญ่โพดเว้ย คำตาเหลือกเลยนี่ อืม
คำใหญ่ติ
อืม
ติดปลาดุกบ่ มันมันจะเผ็ดไหมเนี่ย
หนึ่งเพิ่นขายบ่แพง เมนูหกสิบเจ็ดสิบบาท ถือว่าทุกระดับก็กินได้แม่นบ่
เดี๋ยวหยังเจ้าหยังก็บอกเด้อ
มี
บ่เบิ่งเบิ่ง
ป้าซิมตัวนี้แซ่บแซ่บซอสเพิ่นแซ่บซอสเพิ่นแซ่บแฮงอืม
อือฮึเอาให้เล่ากัน
อืมมีเมนูนี่ที่ร้อยราคาร้อยสามสิบบาทอืม
ร้อยกว่าเออร้อยกว่าบาทอันนี้
อืม
อืมกินข้าวแห้งไปกินแต่ตอน
นอกนั้นก็แค่เจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทเนี่ย นี่ห้าสิบบาทหนึ่งสองสามอืมห้าสิบบาท
อืมป้าอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
รสชาติดีนะ
อันนี้นั่นเดียวกันได้
เปิดน้ำให้แม่ยาย
แม่นบ่
อันนี้มันหยัง
นี่ คันน้ำเพิ่น
หมู
อืม
ขอบคุณค่ะพ่อ
พนักงานเขาก็หลายแล้วนะยายซุมนั้นคือแถวป่านั่นแหม
หลายแล้วบ่หลายสิทันลูกค้าติ
แต่ยังว่าฝนบ่ตกมันอังแล้ว
อืม หนูว่าเต็มเด้อบัดนี้
ฝนบ่ตกบ่มีหม้องจอดรถเพิ่นต้องเฮ็ดหม้องจอดรถหลายกว่านี้เมนูโต๊ะหนึ่งเบิดเท่านี้บ่เมนูโต๊ะหนึ่งหมดหรือยัง
หมดแล้ว
ครบหรือยังเมนู
น่าจะน่าจะ
ลองดูในรายการ
ได้อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเมนูในนี้
แต่ผมเอาเมนู สิบสองเมนู
ในนี้มีสิบสองเมนูแต่ไม่รู้ว่าที่จดไปมันมีกี่เมนู
นั่นอยู่หมู่หอยสาบสิ
หอยหอยชิลี่ หอยนางรม
บ่เขาไปกินกินค่ะ
อุ้ยแซ่บที่ข่อยซื้อไปให้เจ้ากินกับเนื้อย่างนั่นนะ
ข้อยบ่เคยได้กินจักเที่ยเลย
อืมอย่าฝ่าโทรมาคอนเทนเตอร์ข่อยกินข้าวอยู่
เดี๋ยวสาวแหล่มาอีก
ครบบ่มีจากเมนูที่สั่งไปสิบสองบ่
ค่ะ
อืมครบแล้วเนาะ
ครบหมดแม่นบ่ลูก
หนึ่งสองสามสี่
ครบก็แล้วไปลูก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคย่านบ่ครบไหมอืมเสียงหย่ำเนาะนี่ขนาดนี่ขนาดบ่ได้ใส่ไม้ <coughs> อย่าให้กันลูกอย่าให้กัน
ครบหมดแล้ว
ครบแล้วเนาะลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเมนู
อ่ะโอเคครับ
แล้วครับสั่งเพิ่มไหม
กินบ่เบิดดอกลูก
เห็นดวงอะไรที่ลงบ่บ่
เนาะ
หืม
หืม
ไม่จะเอาให้ดิ
ที่เขาเจ้าเขามาเขามา
บ่
ไม่เอาบ่
อืม ข่อยอิ่มแล้ว
หนัก
เนี่ยข่อยสิเอามาซิมเนาะ เขาไม่ได้ว่าข่อยเอามากินไหม <laughs> ซิมอันละอย่างอันละสะค่ำอันละค่ำก็อิ่มเห็นตัว
ใส่หยังบ่เจอน้ำเจ้า
กะลำเลยอะ
กะลำแหละ
แค่รสบักอึ หมู
มันเป็นรสชาตินี่แหละ
อืม
กระเทียม มันก็โพด
กระลำแดงนี่เด้อ
มันก็หยอกลำเลย
มันเป็นแป้งขาวแต่ว่ามัน มันมีใส่ บางหม่องมันสิเป็นแป้งดอกอัญชันไหม
อืม
อืมแต่ตอนนี้เพิ่นมีแป้งขาวล้วนเพียงแต่เพิ่นเฮ็ดใส่เอาเนาะ
ไปเอาไอเดียไม่อยากใส่บ้างฮะ
หืม
เห็นแต่เขาเห็ดน้ำหมดหนึ่งพอกแป๊กพอกแป๊กเนาะเนี่ย
นั่นเดียว
แต่มันเดี๋ยวมันหนึ่งเด้อ
ดิเฮ็ดกิน
เดี๋ยวสิไปขอทายวิธีอั่น เฮ็ดอยู่
มันหนึ่งน้อยเพิ่นเนาะ
อืมอืม
อืม
เฮ็ดก็ต้องใส่หมวกอย่างดีเลยยาย
อืม
ก็ก็มีอยู่ที่ไป
ต้องสะอาดแล้ว
นะเป็นบ่เขาเฮ็ด เป็นเดี๋ยวเขาสิไปไว้ทางบุญแม่นบ่เนาะมันก็จัดมาจัดมา
แม่น
เขาเห็นใหม่ๆเลย
เทิงๆก็มี เทิงๆก็มีต่างหาก
อืม
นี่เฮ็ดหน้าร้าน
ถึงเขาโปรโมทเพิ่นก็พาว่ามีมาเนาะอีเป็ดมาก่อนหมู่เลยเนาะ
อืม เออ ยายเราบ่ฮู้กินดอกจั่งซี้ เรากินบ่เป็น
กินหยังกินแบบธรรมดาติเนาะ
อืมเราฮู้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู
ยายเราต้องกินเนื้อ
อืม
แซ่บ
โอ้ย ทะเลเพิ่นก็เน้นๆเลยเนาะ หอยก็เป็นตัว ใหญ่ๆ โทรมาให้ดูน่ะ หมู่เฮานี่เสี่ยวเฮานี่คือโทรยากแท้ อืม คันมีขาตั้งกล้องมานี่สิกินอ่างพี่น้องอยู่ดอก
ฝ่าว่าในโอกาสหยังเนาะ ในโอกาสหยัง อยากซิม
วันเกิดข่อย
ล่วงหน้าแล้วติ
อืม จักหน่อยก็ฮอดอีกอาทิตย์หน้าก็วันเกิดข่อย
ลวงแนวไหนว่าเขียนลวงแนวไหน
ฮะ
ลวงไหม
ล่วงหน้า ไม้เอกล่วงรออัว
ลอลิง
รอลิงวอแหวนไม้
รอวงอ
รอลิงไม้เอกแล้วก็วอแหวนงองู ล่วง
อืม บ่ถึง
พอดีเรามีเจ้ามือมาเลี้ยงวันเกิดล่วงหน้าให้ เราก็เลยถลุงเต็มที่
โอเคไงมาเจ้
อืมเถ้าแก่ใหญ่มานี่นั่ง เลาสูนนะพี่น้อง เลาสูนเลาได้ออกไปนามื้อวาน อืม เลาก็เลยชวนน้อง ป่ะ ป้าสิพาไปกินเลาว่า ข้อยก็สูนให้เลาพอกันพี่น้อง เพราะว่าข้อยชวนเลาไปกิน เลาก็ออกไปนา <laughs> เออ
สองรอบ สองรอบ
โทรจะว่าก็บ่ติด
แต่ยามคืนรอบหนึ่ง
ไปไสยามคืนรอบหนึ่ง
เอา มื้ออั่น ได้เนื้อมานั่นเด้
ฝนตกกันเด้
อืม
ฝนตกกันเดียว
อืม
เอาพอดีใจมันเผ็ดบ่ต้องกินอย่างนั้นนี่
พากันกินซ่าบ่
นั่นล่ะ ศูนย์ตรงนั้นนำ ก็เลยพาเลามาถลุงเลย เลาเงินเดือนออก พร้อม เงินเดือนเลาออก ลูกชายเลาส่งมาคือกัน
เงินเดือนหยังเงินเดือนสูงอายุแม่นบ่
เออ
สว
แม่น
ได้เดี๋ยวไป
ยัง
หึปีหน้าตัวเนาะเฮ้ย ปีหกเจ็ด สิได้นำเขาบ่ล่ะหึรัฐบาลนี่แหม
ได้
วันรวยไหม
ได้
หึ ว่ารัฐบาลนี่
ได้ ได้ บ่ได้จั่งใดข้อยสิฮอดหกสิบอยู่เนาะ พ่อใหญ่จานต้องได้ <laughs>
บ่รัฐบาลนี่มันเป็นจั่งใด
มักหลังไพ่ดีป่ะ
เนาะ บรรยากาศแหม พู้นน่ะ เพิ่นเอาใบอันนี้แหละ ใบอันนี้แหละมาเฮ็ดใบจาก
ไทยสลายเพิ่นเนี่ย สลางก็เป็นหน่วยของมันตัวละยาย
อืมเพิ่นมีลูกสละพร้อมเดะ
นั่นเดี๋ยวทางหลังเจ้าไหม นี่ไหมข้างหลังเจ้านี่ไหมยาย
หือ
ใกล้ๆ
นี่เพิ่นเป็นสวนนั่น เพิ่นปลูกสละค่ะพี่น้อง
ของแท้ได้นี่
อืม ปลูกต้นสละ
เดี๋ยวสลาเด้อ
สวนนี่เพิ่นเป็นสวนเสียสละจ้ะจ้ะ สวนเสียสละ สวนเสียสละแม่นหยัง สวนสละเพิ่นเสีย อืม บรรยากาศมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกพรำๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้สักเพียงสักก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่จูนด้วยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ